ไป บ่ต้องจับ ไป เอาเลย เอาเลย
เออ นั่นแหละ แต่ว่าถ้ามันพลาดมันตกเลยนะไอ้ภูมิ
เอ้ย มันคือบ่เห็น เอา เอาเลย เอาเลย ไป ไป
เฮ้ย มีกล่องนึงมาถ่ายเบื้องหลังเลยนะ ช่องไว้ ช่องไว้
ออกแล้ว ออกมา พระพร้อมเลยเนี่ยนี่
ไปนั่งข้างนะแซม แบบไปนั่งข้างพี่ชมพู่เลยลูกบาท
ยายพามันหาโดน
มา มา เข้ามา เข้ามากันเบิด เข้ามาเลย บ่ต้อง เข้ามาเลย
เอาขยับไปอีกสิพี่เอิร์ธ ขยับไปข้างใน ขยับไปให้นั่ง นั่งด้วย
นี่คนเอากล้องนี่ก็ได้
แตกแล้วก็เจอ
นั่งกับพี่เอิร์ธ
นั่งกับพี่เอิร์ธ ไป
นั่งกับพี่โอ ขยับขึ้นมา แต่นั่งกับพี่โอ นั่งตักไก่ ไก่ไม่ได้หนาว มานี่ มานี่ นั่งกับป้าก็ได้ นั่งกับป้าก็ได้
เป็นครีเอเตอร์ เป็นครีเอเตอร์
ต้องมานั่งใกล้ๆ ยาย เร็วๆ เร็วๆ หันหน้ามา
เอา เอา
เดี๋ยว เดี๋ยวไปลดเสียงลง ลงทีวีลงหน่อย
ลดเสียงคอจังหน่อย
อันนี้คอนี้เอาเสียงลง เอาเสียงลง ไป ไป
ก็ได้
ก็ไม่ดังมาก
อ๋อ เบาๆ ก็ได้
อย่างมันเป็นอย่างมันมา
พิธีกรรม พิธีกรรม
อ๋อ เราไม่มีไมค์
โอเค มา จะฟังกันเดี๋ยวที่จะรับ
พร้อมดีแล้วเนาะ พร้อม พร้อมที่สุดแล้ว พร้อม
ประเพณีไทย
เอาให้ลุงมาเป็นผู้นำ
อ้าว
สิได้เฮ็ดคารวะเนาะ เฮาเฮ็ดกันเป็นธรรมเนียมประจำทุกปี
เสียงก็มา
การขอคารวะ
เสียงหมาเลย เสียงกันแม่ เสียงกัน คนกับหมาเสียงกัน
พ่อแม่ของเฮาเนาะ ที่นี่ทุกคนพร้อมใจกันพนมมือขึ้น กราบลงสามเทื่อพร้อมกันเด้อ
กราบ กราบ ผู้ใหญ่ไปนม ผู้ใหญ่ไปนมมือ เขาว่าศีลใกล้เคียงกัน เขาเหมือนพระนี่
กราบอีกลูก กราบอีกสองครั้ง กราบอีกครั้งหนึ่ง
กราบสามครั้งครับ
เอา อะระหัง อะระหัง
นะโมพร้อมกันเด้อ สามจบเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ข้างไทยเป็นการข้าง
เดี๋ยวค่อยดูลูก
ใส่คิ้วกันเลย
ผมชื่อว่าน้ำเป็นวักเป็นวักเรียกว่าต่างนะครับเป็นวักเป็นวัก มาตาปิตุเรปะมาเดนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทัง ขมตุโนพันเต มาตาปิตุเรปมาเดนะ จวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทัง ขมตุโนพันเต มาตาปิตุเรปมาเดนะ จวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทัง ขมตุโนพันเต
เอาไอ้พ่อไอ้พ่อ อันนี้ก็ไม่ให้
รับรับรับ รับก่อนรับก่อนครับรับก่อนครับรับก่อนรับก่อนครับ
หลานคือหมู่หัวลงมาดิทุกคนหมู่หัวลง เดี๋ยวฟังเดี๋ยวหมู่หัวลงก่อนหมู่หัวลงก่อน
หมูกราบหมูกราบข้างไว้นะครับหมูกราบข้างไว้
ให้พระเยซูคำพ้องเป็นตัวแทนในการให้พ่อลูกหลาน โอเค
ประเพณีไทยครับ รดน้ำดำหัวผู้เฒ่า รดน้ำดำหัวผู้เฒ่า
เพราะฉะนั้นเจ้าต้องใส่คำว่า
ลูกๆหลาน
ที่คำใดดีๆเจ้าก็ว่าไป
ๆลูกๆหลานๆมาไหว้ รดน้ำดำหัว พ่อแม่ลุงป้า อาอาว ประเพณีไทยครับประเพณีไทย สดๆครับผม
วันตรายโยสุขีติกาลิโกภวะเทวาตนาทินิจนิ พุทธาปัญญาติ โลธรรมาวัฏัญญาโยโนสุขังพลัง พรใดที่เป็นสิริศักดิ์และได้เป็นรักมัตผลมงคลใดเป็นมงคลที่สูงสุดที่เทวดาและมนุษย์ปรารถนาเหลือไม่เหลือวิสัยขอให้พรนั้นรักนั้นมงคลนั้นจงพลันสำเร็จแก่ท่านครอบครัวญาติพี่น้องเพื่อนร่วมงานและลูกหลานจงมีแต่ความสุขความเจริญในเทศกาลนี้ หากอยากได้ที่สุดในชีวิตขอให้การเดินทางทุกครั้งปลอดภัยให้เป็นที่พึ่งของญาติพี่น้องลูกหลานมีความสุขสำราญร่างกายและใจตลอดปีและตลอดไปเถิ
สา
ด
ธุ
ครับ
ของเทพขั้นตอนต้องไว้ที่บ้านเองแขน
เขียนนี่
เอา
ลงน้ำก่อน
ขันอยู่พุ่นขันอยู่ทั้งพุ่นขันอยู่หัวพุ่นเขาทั้งพุ่นเขาทั้งพุ่นไปเลี้ยงแถวกันเลย เข้าแถวกันเลยเข้าแถวกันเลย
ในลูก
ตามนี้แหละ แถวตามนี้แหละ
เข้าแถวกันเลย
เอารับผู้เล็กน้อยให้ผู้ใหญ่ใส่มือ เอาไปใส่หัวผู้ใหญ่ดิ ผู้ใหญ่ก็เอาน้ำใส่หัวลูก
ไปเราไปต่อคิวว่าเราไปต่อคิวเถอะ ต่อคิวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปมา
มาอ้วนมาอ้วนอ้วนอ้วนมาลูกมา
ได้คนนี้ก็ง่ายมา
ไปจับเขา
มี
ลงมาลงมา
ความสุขความเจริญ
เย็นจังเลยมาเบียร์ เอามาต่อคิวต่อคิวก่อนสิได้เมาจักเกียร์ ทำนี้ก็ถึงหรอก เออ ก่อนสิได้เมาจักเกียร์
นี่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  เทิง
บ่มีแบบยางไป
ได้ แต่ยังเลยว่าต้องไปโอ้ยหามเลยติด
เออแบบซูมก็ไอ้ ยางซูมเลย
อุ้ยหามเลยแตกซะหน่อย
ตัวนี้มาไทยเบื้องหลังยูทูบเบอร์กว่า เดี๋ยวมันจะเข้า
ไปแล้วไปแล้วน้ำจะหมดน้ำจะหมด
เจริญเจริญแข็งแรงแข็งแรง
เรียนเก่งๆ เอาบักนี้มึงมาแม่มึงจะ
ไป เอ้าเบิร์ดเราบอกเบิร์ดเราตีบโอ้ย
มึงจะหัวแข็งเนี่ย
ว่าบ่ท่านบ่ท่าน
ไปนี่มานี่มานี่ ไปทำแก้วเหรอเทเท คิวมามา
เก่ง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 
เอาอีกรอบไหมอันนี้เอาอีกรอบไหมแม่ให้แม่ให้แม่ให้ไปต่อไปต่อไปต่อเลยเอาต่อคิวเอาต่อคิวเอาโยนทำไมลูก เอาต่อคิว
เอาบอกที่ผมเห็นอะไรวะ เอาแล้วเหรอ บักแซ่บ
มาอีกรอบนึงมาอีกรอบนึง
โอ้
ไปทางนี้ไปทางนี้นี่นี่ เหลือสองยายนี่เหลือสองยายมานี่ก่อนนี่นี่นี่เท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 ก่อนเทก่อน เทก่อนนี่เหลือสองยาย
ขอเด้อ
เอาไป ไปเลยไปเลย
แล้ว แค่มาได้สลาย
ไป
เอาแขนลูกหลาน มามาไปมา
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปผูกแขนเอาเพิ่นผูกย่ำเลย
ใส่ผู้ใดผู้ถึงเยอะๆผูกซ้ำให้มันกระจายลงมา มาละจำมันมาพ่อ
ใส่รองเท้าก่อนไปเอารองเท้ามาใส่
เอาเอาใจหมด
เขาเลยนะครับเพราะว่ามันอาจจะพอ
ไม่ยังดอก
ร้านเลยบอกว่าร้านเด้อ กันไหมพอไหม
วางหมดเลยหมดเลย
เอาเลย
ไปอาจจะว่ากันเขาเลยเขาเลย
ประเพณีไทยประเพณีไทยครับประเพณีไทย สดๆครับ ญาติพี่น้องร่วมญาติ
เอาลุง มันต้องผูกแช่งเอาไว้เนาะ เล็กน้อยก็สิลูกสิได้ผูกขึ้นเด้
มา อายุมันคนยืน
ของโตแล้ว เดียวเด้
สร้างให้เป็นลูกหลานเด้อ
สาธุสาธุสาธุ
ตลอดไป
รอลูกหลานไม่ไหวใช่ไหมลูก
ใช่ใช่ใช่
เอาคิวอะไร
ตัวตึง ตัวตึงอีกแล้ว
กูเขาได้ผูกมึงสิ บางทีกูต้องผูกสองเส้นบางที มันหัว
ยังไง
มันดังแข็ง
ตัวตึงตัวตึง
พี
ตัวตึง
ระวัง
ตัวตึง
ตัวตึง
ลงมาก่อนเออ
ครับผม เขาเลยเขาเลยเขาเลยเอาพรกับผู้เฒ่า
สามีไม่ให้โยนกัน แต่ผูกรู้สามีเนี่ยที่ติดตรงกับ
โมได้ดอก
จะเป็นตั้งคนไม่ประโยชน์หรอกจ้า
มามา ไม่เอาเหรอลูกมามาต่อคิวกับแม่อันนี้ไง
ขอจัดชุดใหญ่ด้วยเนี่ย
บางทีกูผูกแขนบางทีกูผูกแขนมึงไป มากูผูกให้บางทีสำคัญ
เอาก่อนเอาก่อนเลย
บักนี่ตัวตึงใหญ่บักนี่ตัวตึงน้อย
ยังมีอีกอยู่บ่ยังมีต่ออยู่
ตึงน้อย
บ่
แต่มันบ่ปานมึงหรอก
บ่เอา
คิดสิ่งไหนขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนา สมมุ่งมั่นปรารถนาคิดเงินไหลเงินไหลนองคิดทองทองไหลมา
เอาอีกไหมลูกเอาอีกไหม
เรื่องตั้งการงาน
กว่านี้หายกว่านี้
ประเพณีไทยครับ ประเพณีไทยเด้อ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ หลังจากรดน้ำดำหัวแล้ว รับศีลรับพร จาก คุณพ่อคุณแม่ ลุงป้าอาอาว ผูกคอต่อแขน ผูกแขน ผูกข้อมือให้ รับพรครับผม ประเพณีไทยสงกรานต์ครับผม
อย่าว่าเงิน
คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน
มา
หายกว่านี้หายกว่านี้ดีกว่า
มาเดินมาต่อคิว
ไปไหนให้มีคน
ผู้ใดจะได้พรหลายๆต้องให้พระเอกกับพ่อกับพระเอกหนู
เออ
เป็นคน
เอ้ามากระท่ายกดิ
อ๋อ
มากระท่ายกต้อง
ผมนี่ผมนี่ลำยา
บ่
มีความยินดีในการได้ไปหาเขาเขามาหาเฮา ขอให้สุขภาพ
มึงยังหูฟังด้วยได้ยินบ่
บ่ เออ จังเป็นหยัง
ทำปากเก่ง
ปีและตลอดไปเด้อ
สาธุ เอา ผู้แล้วก็ออก ผู้ใหม่ก็เข้าไป
เอาไปเลยผมเหรอ
ใช่
สิ่งที่บ่ดี
ได้
สิ่งที่ดี
เอาแล้ว ว่าง ว่าง เอาแล้ว เอาแล้ว ไปเมื่อไหร่สิ
เบิ้ลนี่เด้ นี่เด้
ไปเมื่อแล้ว นี่ นี่ นี่
ให้ยังสิ่งใดบ่ดีบ่งามห่างไกล ให้ได้เงินได้คำได้สิ่งที่ปรารถนา มีความสุขสำราญทั้งกายและใจตลอดปีและตลอดไปเถิด
ใจฮ้อนกาย
สิ่งใดบ่ดีในปีใหม่ในใจที่คิดให้เศร้าเศร้าตั้งไว้ตั้งไว้ และขอให้การเดินทางทุกอย่างปลอดภัย ขอให้พระเจ้ารักษา ขอให้พระพุทธเจ้ารักษา พระธรรมรักษา พระสงฆ์รักษา มีสมบัติทั้งกายและใจตลอดปีและตลอดไปเถิด
ปืนสอนบ่ได้คือพ่อคือแม่ดอก
เบิดไปวันนี้
อดทนเอาต่อสู้เด้อลูกหลานเด้อ เอาอายุมั่นขวัญยืน คิดสิ่งใดขอสม
หายกว่านี้ หายกว่านี้ ดีกว่าเก่าเด้อ
พรจากพ่อ
เงินทรัพย์สินเงินทองอะไรมากองอยู่ข้างหน้า แล้วจงให้เป็นของเจ้าของ อย่าให้หลีกเลี่ยงความชั่วร้ายทั้งหลาย สิ่งใดบ่ดีบ่งามบ่ให้เข้ามาในชีวิต ขอให้มีความสุข เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลี้ยงพ่อเลี้ยง
บ่ได้ผูก บ่ได้ผูกมือเป็นบ่
เอา บ่ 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 เดี๋ยวก่อนสิ เดี๋ยวก่อนสิ
เมื่อกี้มึงรับพรจากพ่อมึงเนาะ บัดนี้มึงมารับพร
อะไร เอาเด้อ ไป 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 เด้อ สิ่งใดมันบ่ดี
บ่ เอาเสียงสดเลย เอาสดเลย เออ แม่งแบตสิเบิดบัดนี้ ตายอยู่ดอก
ช่องใหม่ยังต้องปรับอีกหลาย
แบตสิเบิด แบตสิเบิด โอ้ย ตาย
ตั้งกล้องก็บ่มี
เอาแม่กิน
พ่อแม่เด้อ พ่อแม่ทั้งพุ้นคือพ่อแม่ทั้งพุ้น พ่อแม่ทั้งพี้คือพ่อแม่ทั้งพี้ ให้ฮักให้แพงเขาอีหล่า อย่าถิ่มพ่อถิ่มแม่ เอาหลักพ่อแม่
พ่อแม่ พ่อแม่
มันขยัน ไอ้แนวพอดี พอดีบอกเลย เมียก็เศร้า เมียก็เศร้า ต้องมีเราไปเฮ็ด บ่เป็นหยัง อย่าลืม เอาปรับปรุงตัวให้ดี
ยาว ยาว พรนี้ยาว ได้ละวันนี้ วัน
หมดยัง
มา ลงมา
หมดยัง ไปทุกคนยัง
งานนี้มีอ้วนหลายคน
อ้วนเหรอ หันหน้ามาใส่ที่ตัว หมายความว่าไง
มา เอาถอดแล้วลูก เดี๋ยวค่อยถอด หนึ่ง สอง สาม
แม่งบ่ทันดอก
เอาออกไม่ได้เลยล่ะอ้วน
สิเบิด
ให้ยายผูกก่อนเลย ให้ยายผูกก่อน
เอา
เดี๋ยวค่อยถอด เดี๋ยวค่อยถอด ผูกก่อน ผูกก่อน ผูกก่อนลูก ผูกก่อน เอา เย็นโต เฮ้ย อย่าเอาของยายไป อย่าเอาของยายไป ขอหน่อย ขอหน่อย ให้ยายผูกก่อน ยายผูกแขนให้แม่ก่อน เอารองเท้าค่ะ ให้ยายผูกแขนให้ก่อน
เดี๋ยว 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 บัตรยังบ่ออก บัตรยังบ่ออก
โอ้ย
มาได้ มาได้
แปะเอาเลย นำเลยพี่แปะ
สายยางแล้วแปะ
แปะมาเลย แปะมาเลย แปะ
ไอ้คนนี้ไอ้คนไทย คนไหนไม่สู้เธอ คนนี้และของว่าอยากให้ใครพบเจอ รวบรวมความกล้าทักไปคุยอย่างเฟรนลี่ แต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ ทรงอย่างแบด แซดกันบ่อย เธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอย
เอา พี่น้อง พอดีแบตเบิด สำหรับไลฟ์นี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ประเพณีไทย พอดีโทรศัพท์หนุ่มลูกตาลแบต เอาส่ำนี้เด้อ ประเพณีไทยรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ พ่อแม่ลุงป้าอาอาว สำหรับไลฟ์นี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์พี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับผม
เอาเลย
นับ